เหมย แม่ให้ขนมแซลมอน2 อัน <laughs> นี่ข้าวกับน้ำสะอาดแล้วค่ะให้เหมยเหมย เหมยเหมยเดี๋ยวมากินนะคะ เดี๋ยวมากินนะลูก เหมยกินข้าวอยู่ค่ะเอาขนมแท่งกรอบวางไว้อีก5 แท่งมีน้ำสะอาดแล้วกินให้หมดนะลูกเหมยเหมย กินข้าวลูก กินข้าวก่อน น้องใหม่เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ใหม่มากินข้าวเนี่ยตรงนี้ เนี่ยกินข้าวน้องใหม่กินข้าวนะ กินเลยลูกจะได้ไปให้นมลูก ดำอย่าไปแย่งน้องลูกดำอย่าแย่งน้องเรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำให้ใหม่หมดเลย อันนั้นด้วยทั้งหมด2 3 5 ถัง เอาถาดใหม่ลงให้น้อง3 ใบ อันนี้น้ำขัดสะอาดหมดแล้วค่ะเอาสกอตไบรท์ขัดเติมน้ำเต็มเต็ม เต็มเต็ม อันนี้ข้าวให้น้องกินอันนี้เดี๋ยวจะใส่อาหารเม็ด ต้องมุดเพราะว่าหัวชนเหล็ก อันนี้เต็มเต็มโปรตีน 22.5% รสไก่ ได้บุญด้วยกันค่ะเพื่อนๆ เอาน้ำล้างพื้นแล้วมดจะได้ไม่ขึ้น มากินนะลูกมีข้าวด้วยแม่เอาข้าวมาให้น้ำเต็มๆนะคะเพื่อนๆดำเดี๋ยวดำมากินข้าวนะคะ เต็มๆเลยเดี๋ยวแม่เอาขนมให้ เดี๋ยวแม่เอาขนมมาให้นะลูกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเติมให้เต็มๆเลยขนมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกนะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อันนี้เอาขนมให้น้อง ดำก็จะคอยจ้อง ดำก็จะคอยจ้อง กินหมดตัวอื่นไม่ต้องกินกันฮะ ตัวอื่นก็ไม่ต้องกินกันขนมแม่ให้แล้วนะคนละ2 แท่ง ต้องก้มหัวเพื่อนๆหัวโขกประจำ กินซะลูกกินซะ ใหม่ขนมไหมคะใหม่มาเดี๋ยวแม่ขนมให้แล้วเดี๋ยวจะได้ไม่ให้นมลูก อันนี้ของใหม่ อ่ะอันนี้ของหนู นี่ของใหม่ ตัวเล็กตัวเล็กมากินนี่มาตัวเล็กมาเร็ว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 ตัวเล็กเร็ว ตัวเล็กไปกินข้าวลูก กินข้าวแม่เอาน้ำมาให้ใหม่แล้วแม่ล้างชามแล้วนะกินข้าวลูก กินข้าวลูก มีขนมด้วยนะตัวเล็กกินเลยลูก เล็กกินเลยลูกใหม่กินกับลูกก็ได้นะ ตัวเล็กไปกินข้าวค่ะ เล็กวันนี้แม่มีปลอกคอให้ด้วยนะกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูก เอาอาหารของลูกหมา แล้วก็นมมาใส่ให้น้องกินค่ะเดี๋ยวจะตัดให้น้องค่ะ อันนี้ก็ใส่นมให้น้องอยู่ กับอาหารแม่หมากับลูกหมานะเนี่ยอันนี้ น้องกินจะได้มีประโยชน์ แม่เอานมมาให้ค่ะ แม่เอานมมาให้นี่ตัวเล็กกินนม ตัวเล็กกินนมเลยนี่กินนมลูก กินนมกับอาหารเม็ดนะคะ มีประโยชน์ลูก กินนมลูกกินนมจะได้แข็งแรงนะ กินซะลูก กินซะลูกเดี๋ยวใหม่มากินกับลูกนะคะเดี๋ยวใหม่มากินกับลูกนะ กินซะลูก กินซะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้แม่มีปลอกคอให้หนู2 อันนะเรืองแสงหนูจะได้ปลอดภัยจากรถเพราะนี่รถมากินข้าวร้าน for you เพื่อนๆแต่ตัวเล็กก็อยู่นี่เดี๋ยวเอาใส่ปลอกคอมีเรืองแสงด้วย กินนมเลยลูกดีมาก เดี๋ยวจะเอาปลอกคอใส่ให้ตัวเล็กค่ะ ตัวเล็กเดี๋ยวแม่ใส่ปลอกคอให้นะ ใส่ปลอกคอให้แล้วนะคะจะได้เรืองแสงรถจะได้เห็นนะคะนี่ แม่ใส่ปลอกคอให้แล้วเนี่ยเห็นไหมโอ้ยเรืองแสงด้วย มีกุ้งกิ้งด้วย มีกุ้งกิ้งด้วย มีเรืองแสงด้วยนี่แม่หลวมๆนะ อันนี้หลวมๆนะลูกกินนมซะลูก กินนมซะ กินนมซะลูก มีน้ำด้วย กินนมแล้วก็กินน้ำนะลูกนะ กินซะลูกแม่มีปลอกคอให้ด้วยนะคะอย่าพาลูกออกไปตรงถนนนะเนี่ยถนนอันตรายนะให้ลูกอยู่ตรงนี้นะมีปลอกคอให้ จะได้เรืองแสง ให้มีขนมให้เอาไหมคะ เอาไหมคะเนี่ย แม่ให้ตัวเล็ก ให้ตัวเล็กลูก ปอกคอไม่หลวมนะคะเอ้ยไม่ฟิตนะคะ กินเลยลูกกินเลยลูก กินซะลูก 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 ลูกกินให้อิ่มนะคะเนี่ยแม่มีขนมให้ด้วย กินเลยลูกคนละอัน แม่มีน้ำให้นี่2 กระป๋องเลยแล้วมีตรงนี้กระป๋องหนึ่งสะอาดหมดแล้วนี่แม่ล้างชามไว้ละ เดี๋ยวร้าน for you จะได้เอาข้าวให้หนูกินได้ กินซะลูกกินซะ กินน้ำนะลูก ใหม่อย่าให้ลูกออกไปนอกข้างนอกนะคะอันตรายนะคะนี่แม่ให้แดง หนูได้แล้วแม่ให้ใหม่ ให้ใหม่ ให้ใหม่ ให้ใหม่ก่อน หนูได้ไปหลายอันแล้วลูก ให้น้องลูก อ้าวอ้าวเดชอายอ อายอมาแล้ว ดีใจค่ะ เศรษฐาน้องเตย ประยุทธ์ได้แล้วน้องเบลล่ายาย่าเบลล่ายาย่าตานตานค่ะโอเค ข้าวให้กินกินข้าว กินข้าวลูก ข้าวต้มตับ กินเถอะกิน กินเลยลูก ดูตัวเล็กกระดิกหางสิกินเลยลูกกินเลยกินเลยคนท้องกระดิกหางใหญ่เลยกินเลยลูก กินเลยลูกกินครับ ข้าวกินไม่หมดอันนี้น้ำอันนี้เดี๋ยวแม่จะเอาอาหารเม็ดเทให้นี่ชามใหม่หมดแล้วแม่ล้างสะอาดเช็ดแห้งเรียบร้อย ขนมก่อนพื้นล้างแล้วนะ ยังไม่ปูนะลูกพื้นล้างแล้วว่าคนท้องฉี่ข้างบนนิสัยเสีย กินซะลูกกินซะ กินซะแม่ล้างพื้นให้แล้วเนี่ย ล้างพื้นให้แล้วลูก เทอาหารให้แล้วกินเลยน้องไม่กินเลยคนท้องกินอีกก็เปล่าในข้าวยังเหลือเลย กินซะลูกกินซะแม่เทอาหารให้แล้ว เนี่ยแม่ใส่อันนี้เพิ่มเข้าไปด้วยเนี่ย อร่อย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  ทีสองกินสิลูก แม่ปูที่นอนให้นะห้องสะอาดหมดแล้วค่ะ ที่ชามล้างหมดละ เรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวเหลือให้อาหารปลา กินเลยลูก ของไหม นี่ของเล็ก นี่ของ B2 นี่ของคนท้องค่ะ นี่ของน้องเล็ก นี่ของ B2 นี่ของพี่เปอร์ นี่ของคนท้อง นี่ของน้องเล็ก นี่ของ B2 ของพี่เปอร์ คนท้องคะ นี่ของคนท้อง ของน้องเล็ก ของ B2 คนท้องหมดยังลูก แม่ปูที่นอนให้แล้วนะสะบัดผ้าให้เรียบร้อยแล้ว นี่ของคนท้อง ของเล็ก ของ B2 ของเล็ก ของ B2 ของคนท้องค่ะ ของเปอร์ แล้วลูกฝันดีนะคะบุญรักษาลูกแล้วเดี๋ยวกินข้าวให้หมดนะห้องสะอาดหมดแล้วนะคะ สะอาดหมดแล้ว สะอาดหมดแล้วค่ะเรียบร้อยพื้นกวาดเรียบร้อยชามล้างสะอาดหมดแล้ว อันนี้แง้มไว้นิดนึงให้กลิ่นคลอรีนออก ห้องสะอาดหมดแล้วนะคะฝันดีนะคะลูกแม่รักหนูลูก แม่รักหนูลูก รักลูกรักรักโอ้คนท้องมาให้แม่จับจิ โอ้ลูกโอ้ฝันดีค่ะ ฝันดีค่ะลูกแม่ไปแล้วนะคะ แห้งอ่ะกินข้าวลูก น้ำต้มตับกินเลยลูก จิ๋วเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่เอาให้อันนี้แม่ให้จิ๋ว ข้าวใส่น้ำต้มตับกินเลยลูก หมีมาเร็วหมีมาหาแม่มา กินเลยลูก กินเลยลูกกินเลยกินเลยหมีกินเลยลูก กินลูกเดี๋ยวแม่เติมให้อีก น้ำต้มตับลูก กินแล้วลูกจิ๋วกินเลยลูกจิ๋วกิน จิ๋วกินลูก กินแล้วลูก จิ๋วกินเยอะๆลูกจิ๋วกินเลยกินเลยลูกกินกินกินเยอะๆลูก ให้จิ๋ว นี่ให้จิ๋ว แม่เอาขนมให้อาจารย์เนี่ยแม่มีขนมให้2 อัน เปล่าหมีกินนมเปล่าย้อนกินนมเปล่าเนี่ยแม่มีนมให้เอาเปล่ากินหรือเปล่า เดี๋ยวแม่เปิดให้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกินเปล่ากินนมเปล่าอุ้ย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 กินเปล่ามาเร็วมาเร็ว มาแม่เทให้ จิ๋วกินนมเหรอหมีมา หมีมากินนมแล้ว หมีมากินนมลูก หมีมากินนมลูก หมีมาเร็ว หมีมา หมีมากินนมเร็วปาไปกินนมไปลูกปา พาไปกินนมก่อน กินนมป่าเจะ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  นี่ไงลูกมากินตรงนี้มา กินกับลูกมา เนี่ย อ่ะแม่ให้แม่ให้ แม่ให้อ่ะกินซะลูกกินซะคนเก่งคนเก่งอ่ะกินซะลูก กินซะลูกมีกินนมเยอะๆนะคะ แม่รักลูก จิ๋วกินนมกับแม่ป่ะมากินมาลูกมา